ปัญหาที่คนทำใบงานในเว็บไซต์ แล้วมีคู่แข่งเยอะผลงานคล้ายกันเต็มไปหมด คุณดูคลิปนี้จบคุณจะรู้วิธีการที่จะทำให้ตัวเองชนะทั้งตลาด ครูตาเองนะคะ ก็เคยขายใบงานในเว็บไซต์ บอกเลยว่ากว่าที่จะมีคนเห็นผลงาน และอีกอย่างผลงานก็มีลักษณะคล้ายกัน กว่าที่จะทำยอดขายได้ครูตาบอกเลยว่าโคตรนาน ซึ่งแตกต่างจากการขายในเพจ Facebook ในตลาดไทย ตรงเนี้ยทำยอดขายได้เร็วกว่าที่ในเว็บไซต์มากกว่า สิบ เท่า เพราะว่าอะไรครูตาได้มีการสร้างแบรนด์ทำให้คนจดจำแบรนด์ทั้งแบรนด์สินค้าแล้วก็แบรนด์ตัวตนของครูตาเองครูตาบอกเลยว่าถ้าคุณอยากเติบโตในการขายใบงานออนไลน์ ถ้าคุณมีผลงานที่คล้ายกับคนอื่น แล้วมีคู่แข่งเยอะ แน่นอนว่าคุณต้องทำตลาดให้แตกต่างจากเจ้าอื่น และเทคนิคที่คุณจะขายของให้ได้มากกว่าคนอื่นมากกว่า สิบ เท่าครูตาบอกเลยว่าคุณต้องสร้างแบรนด์ การสร้างแบรนด์จะมีทั้งการสร้างแบรนด์สินค้า และก็การสร้างแบรนด์ตัวตน ถ้าคุณทำให้คนรู้จักตัวคุณ บางคนอาจจะไม่อยากเอาตัวเองออกกล้อง จะทำแบรนด์โดยการเขียนคอนเทนต์ให้คนติดตามแล้วคุณจะได้รับความน่าเชื่อถือ มากกว่าที่คุณจะเอาสินค้ามาโพสต์ขาย หลายคนเอาสินค้ามาแค่โพสต์ขาย แล้วทำยอดขายไม่ได้ แต่สินค้าเพจของคุณไม่มีความน่าจดจำไม่มีความน่าเชื่อถือ ลูกค้าก็ไม่ตัดสินใจซื้อ หลายคนนะคะไม่ชอบการทำแบรนด์ แต่ครูตาบอกให้เลยนะคะว่า ถ้าคุณต้องการจะทำยอดขาย สิบ ล้านร้อยล้าน คนเหล่านั้นนะคะ ที่ทำยอดขายได้รวดเร็ว มาจากการสร้างแบรนด์ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นอีลอน มัสก์ สตีฟ จ็อบส์ ทุกคนออกมามีตัวตนให้คนจดจำ มีความสัมพันธ์กับลูกค้า มีความน่าเชื่อถือ คนจดจำบุคคลได้มากกว่าสินค้า ดังนั้นสินค้าของคุณนะคะ ต่อให้เหมือนกันกับทั้งตลาด แต่คนจะตัดสินใจจากสินค้าที่มีแบรนด์ หรือสินค้าที่เขาจดจำได้มากกว่าเจ้าอื่น ดังนั้นการที่คุณทำการตลาดนะคะ การโปรโมทพวกนี้ครูตาสอนคุณในคอร์สสร้างสื่อใบงานเงินล้านครูตาสอนคุณทำสคริปต์โปรโมทแตกต่างจากเจ้าอื่นในตลาด และมีลูกศิษย์ของครูตาที่ทำยอดขายตั้งแต่หลักหมื่นหลักแสน ในเวลาที่รวดเร็ว เนื่องจากว่าเขารู้จักวิธีการทำสินค้าให้ติดตลาดได้เร็ว และทำให้ลูกค้าตัดสินใจเลือกสินค้าจากเรา ดังนั้นต่อให้สินค้าคุณเหมือนกับคนอื่น มีคู่แข่งมาเล่นเยอะ แต่สุดท้ายคุณจะเป็นเจ้าตลาด ถ้าคุณทำตลาดเป็น และสิ่งที่ครูตาสอนในคอร์สนี้ก็คือสคริปต์โปรโมทสำหรับคนที่ไม่อยากเอาหน้าออกกล้อง และคนที่ต้องการเอาหน้าออกกล้อง ไม่ว่าคุณจะเอาหน้าออกกล้องหรือไม่เอาหน้าออกกล้อง แต่สุดท้ายคุณต้องทำแบรนด์สำหรับคนที่ไม่กล้าเอาตัวเองออกมาอยู่หน้ากล้อง คุณต้องรู้วิธีการเขียนสคริปต์ให้คนจดจำสินค้าของคุณ ให้คนจดจำเพจของคุณว่าเป็นตัวจริง และต่อมาก็คือครูตาจะสอนคุณเจาะกลุ่มฐานตลาดที่เป็นกลุ่มลูกค้าที่ซื้อใบงานโดยเฉพาะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นผู้ปกครอง ส่วนอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นค